ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่ Start Game TV แล้วอยู่กับเกม Minecraft นะฮะ แล้วก็อยู่กับ mod ของอยู่กับ mod pack ของอะไรไอ้ mod อะไรวะ <laughs> จำชื่อไม่ได้นะฮะ โอเค อู้ ทำ damage ด้วยเหรอ อู้ โคตรอันตรายอ่ะ ซึ่ง mod นี้ก็เป็น mod ที่รู้สึกว่ามันน่าจะอันตรายใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ผมมาเกิดในทะเลทรายเลยเนี่ย ต้องขุดทรายไปเยอะนะฮะ เอาไปทำขวดแก้วนะฮะ โอเค อู้ <laughs> สงสัยตอนเดินผ่านทุกครั้งคงต้องทุบมันทิ้งนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรวะ เอ๊ะ มีหอยด้วยฮะ เอ้า เฮ้ย มีทรายดูด ตาย เกิดมาก็ต้องตายเลยเหรอ ไม่เอา ไม่เอา เรายังไม่ตาย ฉันยังไม่ตาย ฉันยังคงหายใจ โอเค รอด <laughs> โคตรอันตราย โอ้โห ทรายดูดฮะ แล้วนี่บ้านใครวะเนี่ย อู้หวัดดี นายเป็นมิตรใช่ไหม นายเป็นมิตรใช่ไหม นายเป็นมิตรหรือเปล่า อย่านะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว โดไปแล้วฮะ รู้สึกว่าตอนนี้อุณหภูมิในร่างกายของเราจะประมาณ 98 นะฮะ โอเค <laughs> รีบไปดีกว่า โอ้ แหลกแหลกแหลก อ๋อ มีดาบด้วย ดาบนี้ทำจากอะไรวะ ทำจากบล็อกอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ไม่เคยเจอมาก่อน รู้สึกว่ามอนนี้มันจะมีแผ่นดินไหวด้วยนะฮะ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย หนังสือ ทิ้ง <laughs> ทิ้งเลยดีไหมเนี่ย โคตรไร้ประโยชน์แต่แป๊บนึงนะ เสียง music โอเค ลดเสียงเพลงลงฮะ เยส ได้ achievement ฮะ โอเค ต้องตัดไม้ก่อนนะฮะ อย่างแรก แล้วเราก็ต้องไปตักน้ำมาดื่มนะฮะ ดื่มเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่นะฮะ อุณหภูมิตอนนี้ 98 นะฮะ มีค่าความกลัวด้วยนะฮะ โอเค แต่เดี๋ยวก่อน แนะนำอยู่ใต้ร่มเงาดีกว่า ทำกล่องคามฮะ โอเค มา ที่ขุด ฟึบ ที่ขุดไม้ด้วยฮะ ขวานนั่นแหละนะฮะ กินได้ปะวะ ไม่ได้ ปลานี่กินได้แน่นอน อ๋อ เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไร คือตัวอะไรวะ อ๋อ โอเค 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 ไปก่อนดีกว่าฮะ นี่ครับ มีน้ำ แต่ว่าตอนนี้เราต้องการหินมากกว่า นั่นไง เจอถ้ำแล้วฮะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็นที่เผานะฮะ แล้วเราก็จะเผาของ แต่ถ้ำนี้มันอันตรายหรือเปล่า ไม่อันตรายหรอก คือตอนนี้เราต้องไอ้น้ำเราเหลือแค่ 86% นะฮะ ต้องรีบรีบ รีบรีบดื่มน้ำนะฮะ โอ้ ฟ้าร้องมีอุณหภูมิในร่างกายด้วยนะฮะ ถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปก็จะ ตายนะฮะ แต่ว่าไอ้ 98 นี่มันเยอะเกินไปหรือเปล่าสำหรับมนุษย์นะฮะ อุณหภูมิอะ 98 องศา <laughs> ทอดไข่นี่สุกเลยนะฮะ ไอ้นี่ก็สุกนะฮะ ไอ้ตรงนี้นะ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเค ไอ้ของที่อยู่ระหว่างขาก็สุกด้วยนะ ไม่ใช่ โอเค เอาเฮ้ย เผา เอาเฮ้ย เผา อ๋อ เผาหินได้ โอเค ตอนนี้ต้องหาอาหารฮะ ท้องฟ้ายังดีอยู่นะฮะ แต่ว่าผมดูในมินิแมปผมเห็นเป็น มันมีภูเขาไฟด้วย ตรงนี้เนี่ย อ๋อ สร้างไว้ เฮ้ย มีดวงดาวด้วยอ่ะ อ๋อ อย่างเฟี้ยว นะฮะ โอ้ เมื่อกี้แม่งแหลกนะฮะ แหลกมากด้วยนะฮะ ขุดดินไม่ลงอ่ะ แล้วมันก็กระตุกกระตุกแล้วก็วาร์ปกลับไปที่เดิมอ่ะ นะฮะ ก็ต้องมานั่งปรับอะไรนิดหน่อยนะฮะ มาแค่นี้พอ เราไม่ต้องการเยอะเท่าไหร่ เราต้องการกินปลาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตักน้ำก่อนนะฮะ เพราะว่าเราต้องการน้ำนะฮะ เราจะลองอาศัยอยู่บ้านกับคนพวกนั้นดีไหม โอเค ตักน้ำมาด้วย รู้สึก เมฆเริ่มก่อตัวแล้วฮะ โอเค เมฆก่อตัวทำให้ผมแหลกนะฮะ <laughs> โอเค มีเนื้อปลาอร่อยนะฮะ พอกินได้อยู่นะฮะ แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไร มันไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะ รีบไปก่อนดีกว่า คือตอนนี้ผมเจอ Enderman ว่ะ ดูตรง minimap ดิ มันมีหน้า Enderman แต่ว่าเดี๋ยวเราไปฆ่า หมูกันก่อนดีกว่านะฮะ ฆ่าหมูเพื่อเอาอาหารมานะครับผม เอามาทำกินนะฮะ เพราะว่าเราต้องการมีชีวิตอยู่นะฮะ ก็ต้องกินอาหารนะฮะ แล้วนั่นมัน <laughs> ตัวอะไรวะ เป็ดหรือเปล่า ไม่เคยเห็นนะฮะ เราจะฆ่าดูนะ ตีแล้ววะ ตาย เอ้า ตาย แต่มันไม่ drop เนื้อว่ะ damage เท่าไหร่วะ damage 6 โห เป็นดาบที่แรงเหมือนกันนะฮะ ตาย มันไม่ drop อะไรเลยอะ แต่ว่าฝนมันเริ่มก่อตัวตรงนู้นแล้วอะ แต่ว่าผมรู้สึก lag ว่ะ เอาประมาณ6พอแล้วกันนะฮะ เนื่องจากมอสแพ็กนี้มันเยอะเกินไปนะฮะ นี่ อู้หู ผมว่าแล้วทำไมมันอยู่นิ่งๆ ว่าแล้ว เดี๋ยวก่อน โอเค นี่มันทรายดูดนี่ว่า โอ้ ออก ต้องรีบออกไปแล้วฮะ คือตอนนี้หิวอะ หิวข้าวด้วยไง แล้วผมมาทะเลทรายทำไมเนี่ย ทำไมไม่ไปที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ ไปที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ฮะ ก็คือฝั่งนี้นั่นเองนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพักใต้ต้นไม้ก่อนนะฮะ แล้วเราก็จะมาเผาอาหารกัน ไม้ นี่ครับ โอเค น่าจะเพิ่มเยอะอยู่นะฮะ แต่กินน้ำก่อนนะ ดื่มน้ำนะฮะ มีค่าความกลัวด้วยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่กลัวอะไรนะฮะ เราเจ๋งไง เจ๋ง <laughs> เกี่ยวอะไรกับเจ๋งวะ โอ้โห เพิ่มน้อยมากฮะ อาหารแต่ละอย่าง ฮะ คนละอย่างเหรอ อ๋อ นี่มันเนื้อ ไอ้เจ้าไก่ตรงนั้นนะฮะ โอเค อย่างน้อยก็กินให้อิ่มอะ แล้วออกเดินทางฮะ เพราะว่าผมจะลอง ผมว่าผมจะลองเดินไปฝั่งตรงข้างหน้านี้ดูฮะ ดีหรือเปล่า หรือว่าจะลองไปข้างหลังนี้ดูอะ ไปข้างหลังดีกว่า ตรงนู้น มันเริ่มก่อฝน พายุมันเริ่มก่อตัวแถวนี้แล้วอะ เร็วดีรีบเผา เราจะได้ออกเดินทางฮะ จะหนีพายุกันนะฮะ เพราะว่าพายุนี่มันก็เป็นอะไรที่ร้ายแรงเหมือนกันนะฮะ โอเค รีบเผาดิ เผา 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 โอเค เผาเสร็จแล้ว รีบไปดีกว่า เตรียมน้ำ แล้วก็เตรียมอาหาร โอเค เดินไปทางตามทางน้ำดีกว่าฮะ เผื่อจะขาดน้ำเหรอ <laughs> สุดละ ไม่เป็นไร อ๋อ มีกระต่ายด้วยว่ะ ฆ่าแม่งเลย เอ้ย เสียงกระต่ายเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ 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 ฆ่ากระต่าย เอ้ย อะไรวะ นี่กินได้วะ เอากินได้เฉยเลย โอเค มีพืชรังแคด้วย <laughs> พืชรังแค โอ้ มีปูด้วยฮะ ปูจ้า ปูตายซะ โอ้โห มันลุม มันมากันเป็นร้อย มันมากันนับร้อย ไปดีกว่าฮะ ไม่อยู่ ไม่อยู่ ฝนเริ่มก่อตัวแล้วฮะ ตรงนู้นนะฮะ เพราะว่าเราหนีออกมานะฮะ ถ้าเราอยู่ตรงนั้นฝนน่าจะตกแล้วมั้ง แต่ฝนมันเริ่มก่อตัวเยอะแล้วว่ะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อู้อูด เอ้ยมันเป็นอะไรวะ เป็นอะไรของมันวะมันติดทรายหรือไงวะ <laughs> อูฐฮะ อูฐหรือไดโนเสาร์วะ เอ๊ะมีใบไม้พัดไปทางนี้แปลว่าลมมันมาทางนี้เว้ยทางนี้เนี่ย ลมพัดมาจากทางนี้ นะฮะเพราะว่ามีใบไม้นะฮะแล้วก็มีนกตัวหนึ่งแล้วมันก็แหลกนะฮะ มีนกตัวหนึ่งแล้วก็มีนกหลายตัวนะฮะ โอเค เมื่อกี้ของหล่นนะฮะไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมันนะฮะเดี๋ยวค่อยเก็บนะฮะ โอเค คือตอนนี้เริ่มมืดแล้ว ต้องการทอสนะฮะ เพราะว่าเราเป็นคนที่กลัว ความมืดนะฮะ ก็ดูที่ขีดความกลัวได้นะฮะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าฝนมันก็เริ่มตกแล้วด้วยนะฮะ แล้วก็เริ่มมืดด้วยแล้วด้วยนะฮะต้องดื่มน้ำก่อนนะฮะ แล้วก็ที่ไปตักน้ำมา โอเค รีบไปกันดีกว่าฮะ ฝนมันตกฝั่งนู้นนะฮะ โอเค ฝนเริ่มมาฝั่งนี้แล้วว่ะ ชิบหายแล้ว คงต้อง หลบอยู่ใต้ดินนี้ไหม มันมาฝั่งนี้หรือเปล่า น่าจะมาฝั่งนี้นะ แต่ว่ามันแหลกมากเลย frame rate ก็พุ่งเกิน60แต่ว่ามันกระตุกเป็นช่วงๆฮะ เป็นหมีกันเลยทีเดียวเชียว <laughs> ไม่ใช่ละ ทะเลทรายอุณหภูมิ 99.59 นะฮะ โคตรโคตร double ร้อนนะฮะ โลกเราร้อนขึ้นหรือไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาฆ่าไอ้เจ้านี่นะ มาจะไฟเหรอ อันนี้อันตรายนะฮะ ขุดทิ้งแม่งเลยนะ ตีทิ้งอะไม่ใช่ขุด รู้สึกว่ามันจะมีซอมบี้แถวนี้ ตรงนู้น เอ๊ะ ดาวเหนือ <laughs> มาดูดาวเถอะ ไม่ใช่ละ อูฐอีกตัว เอ้ย ไม่ใช่อีกตัว โอ้ อาหาร สวัสดีอูฐ ขี่ได้ไหม ขี่อูฐได้ไหม ไม่ได้ ไอ้เจ้าสองตัวนี้แม่งอันตรายสัตว์อะ ไปไฟกับซอมบี้ก่อนดีกว่า กำลังมาทางนี้ฮะซอมบี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอกให้มันติดกลับดีกว่า bye bye ซอมบี้ <laughs> bye bye เพื่อน นายคงต้องตายนะ เราช่วยอะไรนายไม่ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยกิน โอ้โห มันไฟไหม้อะไรกันตรงนั้นเลยวะ โอ้ยตัวไฟนี่ว่ะ อยู่ใต้ดินก่อน อันตราย อันตราย ปึ๊บ นี่ครับ อยู่ใต้ดิน เอ้ย มีทอสสองอันว่ะ เออ ค่อยดีขึ้นหน่อย จะได้ไม่กลัวความมืดนะ โอเคมาคาบของกันดีกว่ากันดีกว่า แต่เผาอาหารด้วยนะ เผาอาหาร เรามีเนื้ออยู่2อันนะฮะ โอเค โอเค อะไรเนี่ยโอเคไว้งั้นแหละ โอเคแหลก เมื่อกี้กระตุกนะฮะไม่ใช่แหลก ชึบเอากำ โอเค ปิดกั้นไว้ฮะ เราจะขุดลงไปข้างล่างฮะ ขุดลงไปข้างล่างขุดลงไปข้างล่าง โอเคเจอชั้นหินแล้วฮะ แล้วก็เจอได้เพียงนิดเดียวนะฮะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายนะฮะ มันจะหาแร่ได้ยากมากนะหรือเปล่า โอเค โอเค ขุดหินไปทำอุปกรณ์ก่อนนะฮะ แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวค่อยดื่มแล้วกันนะฮะอุณหภูมิ100องศาฮะ <laughs> โอ้โห100องศา อ๋อ100องศาฟาเรนไฮต์มีน้ำอยู่ข้างหน้าฮะ ไม่ข้างหน้าก็ข้างบนนะฮะ ไม่มีฮะ แต่ว่ามันมีเหมือนน้ำหยดลงมา เอาเจ๊งละ รีบขึ้นไปข้างบนก่อนดีกว่าฮะ เราจะได้ขึ้นไป กินอาหารแสนอร่อยของเรานะฮะ มันเพิ่มได้น้อยมากเป็นอะไรที่เพิ่มได้น้อยมากฮะ มีอะไรที่กินได้อีกไหม เอ๊ะมีเต่าด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โหใหญ่อะนะ อะไรเนี่ย ก้ามปู เรามีก้ามปูอยู่ อ๋อนี่ไงเนื้อปูไม่ใช่ก้ามปู เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน แบ่งมาครึ่งนึงหน่อยดิ เอาไป เอาเฮ้ยไม้หาย ว่าเดอะอ๋อ เก็บมา แล้วก็ เอาไม้ไป ส่วนเราก็จะ ปึ๊บ คราฟของฮะ โอเค ลุยเหมืองกันเลยดีกว่า คือ ตอนนี้ ฝนตกอยู่นะฮะข้างบนเนี้ยฮะ ก็เลยไม่อยากไปนะฮะเดี๋ยวดูดิน้ำมันซึมลงมาถึงข้างล่างนี้เลยอะ โอเคขุดไปขุดไป คือเราไม่มีทอสไงต้องทนกับการที่มืดๆนะฮะ เราต้องหาของสิ่งเล็กที่เรียกว่าฐานนะ สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าฐาน ไม่ก็เอาทอสบ้านนี้ไปด้วยนะฮะ จะได้ ปักเพื่อมองนะฮะ แล้วก็ขุด แล้วก็ไปด้วยตลอดนะฮะ อันเดียวก็อยู่ได้แล้ว นะฮะ รู้สึกว่าใต้ดินมันจะมี What the fuck ไม่อยากดู เราอยากดูมินิแมป เราจะเปิดไงวะ กดตัว Z อะ ไม่ได้ งั้นเปิดไม่ได้ โอเค การขุดครั้งนี้ นี่มันคือแร่อะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนฮะ การใช้ชีวิตอยู่ในดินก็ต้องหาอาหารด้วยนะ เรามีเนื้อซอมบี้ไหมไม่มีอ่ะ แล้วมันก็มีแร่ที่แบบกินได้ <laughs> ถ้ามีแร่ที่กินได้ก็ดีเหมือนกันนะฮะ โอเค ขุดหิน ตอนนี้ผมขุดได้เยอะมากเลยนะ โชคดีที่แผ่นดินไหวยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มานะฮะ ถ้ามีก็ชิบหายนะฮะ เพราะว่าผมเคยดู เอ้ย เคยเห็นนะฮะ มันมีแผ่นดินไหวนะฮะ แต่ทำไมมันมีดินตรงนี้วะ มีดินนี่มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน มั้ง หรือว่าข้างบนนี้เป็นดินวะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในทะเลทรายแล้วข้างบนนี้เป็นดินแน่นอนมั้ง เอาเอ้ย เจอไอ้นี่ไงวะ ไปออกไปก่อนดีกว่า เทคนิคการจะขุดขึ้นไปข้างบนแบบตรงๆนะฮะ ก็คือวางทอสไว้นะฮะ เพราะว่ามันอาจจะมีไอ้เจ้า ทรายหล่นลงมานะฮะ ทอสมันจะทำให้ทรายกลายเป็นไอเทมนะฮะ โอเค แต่ว่าอันนี้ก็กินได้ นี่กินได้จริงๆด้วย แต่จะขึ้นไงวะเนี่ย บักทอส โอเค เผา โอเค อันนี้เป็นปูอัดนะฮะ เมนูปูอัดนะฮะ เอามากินอีกฮะ แต่ต้องการดื่มน้ำ ดื่มน้ำ เอ้ย อุ้ย อุ้ย เป็นไรวะ น้ำไม่สะอาดเหรอ เออ น้ำไม่สะอาดว่ะ โอ้ย ตาย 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 กูตาย ตายแน่เลย หิวเร็วด้วย หิวเร็วด้วยนะ ไม่สะอาด โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮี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 ย ไอ้เฮีย โอ้โหเดินไกล โอเคเดินไกลเลยฮะ ตายแบบไม่รู้ตัวนะฮะ ตายวันที่3ฮะเดือน3วันที่5ปี2015ด้วยนะ ตอน 9:47 ด้วยนะฮะจุด08วินาทีนะฮะ <laughs> บอกทุกอย่างเลยนะ นี่กินได้ปะวะ ไม่ได้ อุ้ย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 นี่ไงผมไม่ชอบมาเลย ไอ้เจ้าทรายที่แบบ มันลื่นไหลลื่นไง อุ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงจะกลับบ้านอย่าเพิ่งยิง นี่ไงทรายไหลลื่นบ้านพี่อีคุณดิ โอ้โห มันเป็นทรายที่ลื่นนะฮะ อยู่ในดินมันก็ไม่ปลอดภัยอย่างนี้แหละ เพิ่งรู้ว่ามันมีทรายไหลลื่นไง สงสัยต้องมีมาตรการแล้วนี่อะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นน้ำมันนะฮะ โอ้โหโคตร double หิว ตายแน่ หงอาหารของอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยอะ โอ้ โอเคมี workpoint 2ที่แล้วฮะ เดี๋ยวก่อนผมจะปิด workpoint พวกนั้นไงวะ ปึ๊บปึ๊บ รีมูฟไงวะ รู้แต่ผมจะหาที่รีมูฟเนี่ย ปล่อยไว้นั่นเลยดีไหมเนี่ย โอ้เป็นทรายโอ้โห โอ้โหทะเลทรายโคตรอันตรายอ่ะ นี่มึงจะไม่ให้ผมอยู่อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันคงต้องตายฉันคงต้องหายใจ ดูนะฮะปรากฏการณ์ทรายลื่นไหลถล่มนะฮะ โอ้โคตร double เซ็งอ่ะโอ้โห ตายทะเลทรายอันตรายอย่างนี้นี่เองแต่ในทะเลทรายมีน้ำมันฮะ แล้วก็มีน้ำมันที่ทำให้เราตาย เพราะว่าน้ำมันมันเหนียวมากจนเราลุกขึ้นไม่ได้ คือชิบหายแล้วกู โอเครอดออกมาได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวผมไม่เป็นไรเลย โอเค โอ้ ไปกันเถอะออกเดินทาง ออกเดินทางกันเถอะ เพื่อที่จะไปเอาของฮะ โอ้ ตั้งไกลอ่ะ ไอ้ทรายบ้าไอ้บ้า โถ่เอ้ย เซ็งเป็ดเลยฮะ ไปถึงก็ไม่มีอาหารกินก็ต้องตายนะ แต่อย่างน้อยก็ได้ไปรู้ว่าตรงนั้นคือบ้านของเรา โอเค ผมจะลบ workpoint นี่ยังไง ลบไงวะ คือจะลบไง เดี๋ยวค่อยหาวิธีแล้วกันนะฮะ เนี่ยผมไม่ชอบมากเลย workpoint ที่แม่งขึ้นมาอย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง โอ้โห อย่างสวยงามนะฮะ โคตร double อันตรายนะฮะ ทั้งในทะเลทรายและนอกทะเลทราย โคตร double อันตรายอ่ะ แล้วทำไมซอมบี้มันยังไม่ตายวะนี่มันบ่ายสี่บ่ายห้าแล้วเนี่ยมันโอ้โห กูตายแน่ แต่ซอมบี้ให้อาหาร กินเนื้อมันไปก่อนแล้วกันนะฮะ ประทังชีวิต โอเค โอ้ย ใกล้จะถึงบ้านของเราแล้วนะฮะ จริงๆมันไม่ใช่บ้านหรอก มันก็คือที่หลบภัย นั่นไงมีไม้อยู่ข้างหน้านั้นจะยิง เอ๊ะตายเลย อู้ อู้ อย่า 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 นี่แน่ คือตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยนะฮะ เหือผมบอกแล้วนะฮะ ทั้งหิวน้ำทั้งอะไรอีก อะไรอีก ตายนะฮะ สงสัยไม่ไปแม่ง <laughs> นะฮะ ทิ้งไว้งั้นแหละฮะ โอเค ฟ้าก็ใกล้มืดแล้ว ของยังไม่มีเลย ต้องตัดไม้ใหม่เนี่ย ไม่น่าออกสำรวจ โอ้โห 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 เป็นอะไรที่มีแรงโน้มถ่วงมากนะฮะ โอ้โห โคตร double แรงโน้มถ่วงนะ ตัดทีเดียวนี่แบบล้มมาทั้งต้นนะฮะ โอเค ตายนะฮะ มอดนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากความตายนะฮะ โอเค ผมชอบแรงโน้มถ่วงมันนะ เท่ดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะตัดข้างล่างฮะ เดี๋ยวนะ ต้นไม้จะหล่นลงมาเว้ย เอาไม่หล่น What the fuck เอ๊ะ ต้นไม้ลอยฟ้า เอาหล่นแล้ว โอเค นะฮะ โอ้โห ตาย นี่ผมจะลบมันออกยังไงเนี่ย ไม่ต้องลบหรอกมั้ง หนึ่ง ฝนตกแล้วฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าจะตกฝั่งตรงนู้นนะฮะ โอเค งั้นสำหรับ part นี้ผมต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ โอเคครับ เจอกัน part ที่3เอ้ย part ที่2ฮะ โอเคครับ ไปแล้วครับ bye